ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ สาระสำคัญเกี่ยวกับหัวข้อเรื่อง สาเหตุของการเป็นโรคเบาหวาน และอาการของผู้ที่เป็นโรคเบาหวานครับ สาเหตุของการเป็นโรคเบาหวานนะครับ ก็จะมี หก ข้อหลักๆ ดังนี้ครับ หนึ่ง พันธุกรรมครับ สอง น้ำหนักเกิน ความอ้วน ขาดการเคลื่อนไหว และขาดการออกกำลังกายครับ สาม ผู้ที่มีอายุมากขึ้น มีโอกาสเป็นเบาหวานได้มากขึ้นครับ สี่ โรคตับอ่อน เช่น ตับอ่อนอักเสบ ได้รับการผ่าตัดตับอ่อนครับ ห้า การติดเชื้อไวรัสบางชนิด เช่น หัด หัดเยอรมัน คางทูม ซึ่งมีผลต่อตับอ่อนได้ครับ และ หก ความเครียดเรื้อรังครับ ครับ นี่คือสาเหตุของการเป็นโรคเบาหวานนะครับ ต่อมาอาการของผู้ที่เป็นโรคเบาหวานนะครับ ก็จะมี แปด ข้อหลักๆ ดังนี้ครับ หนึ่ง ปัสสาวะบ่อยครับ สอง หิวน้ำบ่อย สาม หิวบ่อย รับประทานจุ แต่น้ำหนักลดครับ สี่ ผิวแห้ง ห้า เป็นแผลแล้วหายยากครับ หก ตาพร่ามัว เจ็ด ชาบริเวณปลายมือปลายนิ้วครับ และ แปด หย่อนสมรรถภาพทางเพศนะครับ นี่คืออาการของผู้ที่เป็นโรคเบาหวานนะครับ ต่อมามาดูวิธีการป้องกันกับโรคเบาหวานได้เลยครับ วิธีการป้องกันโรคเบาหวานนะครับ ก็จะมีดังนี้ครับ หนึ่ง ให้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอครับ สอง ควบคุมน้ำหนักให้คงที่ สาม รับแสงแดดอ่อนๆ ยามเช้าหรือยามเย็น สี่ รับประทานข้าวกล้องแทนข้าวสาร ห้า หลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์ และ หก รับประทานอาหารให้ครบ ห้าหมู่ครับ นี่ก็คือวิธีการป้องกันโรคเบาหวานนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมมีสาระสำคัญมาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้พวกเรา B-MED Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ใจถึงใจรับรู้ด้วยการให้สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆแลกรอยยิ้มที่สดใสมีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน